ข้างหลังนี้คือเขียงนะคะ ไซส์นี้คือ สี่สิบคูณหกสิบ แล้วก็หนา ห้า เซน ความหนา ห้า เซน เลเวลความหนาไหน เลเวลคือประมาณ สอง นิ้วนะคะ เห็นเห็นไหมคะ ยกเขียงขาวให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ยกไหวไหมคะ ตัวนี้เป็น commercial แบบว่าเขียงนะคะ ที่เป็นสั่งมาให้ลูกค้าโดยตรงเนาะ ที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นซูชิ กลุ่มลูกค้าที่ต้องการเขียงหนาสับได้ แล้วก็เป็นเขียงญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นงานนำเข้า แต่ว่าเป็นนำเข้าคุณภาพนะคะ ซึ่งหนักกิโลเนี่ย <laughs> ตัวนี้ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ แต่เป็นนำเข้าจีน แต่ว่างานค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็จะเหมาะกับพวกเชฟหรือว่าโอมากาเสะเนาะ อันนี้คือหนาหนาแบบหนาเยอะเลยนะคะ ค่ะ เออส่งทั่วประเทศได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ตัวนี้หนักค่ะ <laughs> ลองลองยกให้ดูหน่อยค่ะ สี่สิบคูณหกสิบคือไซส์ไหน ไซส์นี้เลยนะคะ ตอนนี้ on hand อยู่จะมีสีแดงกับสีขาวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ